สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family วันนี้อยู่บ้านสวนพะเยาครับผม มากับป้านึกครับ มาดูสวนป้านึก ดูครับ มองไม่เห็นต้นฟักทองครับ มีแต่หญ้า หน้าฝนก็อย่างนี้ครับ วันนี้จะมาขุดไส้เดือนไปใส่เบ็ดครับ ป้านึกบอกว่าก่อนจะเอาไส้เดือนขอเอากี้กุ่งไว้ตำน้ำพริกสัก 10 ตัวก็เลยเดี๋ยวจะมาขุดกี้กุ่งกับป้านึกครับโน่ป้านึก อยู่ในสวนรกอ่ะถ่ายสวนป้านึกให้ดูก่อน มุมโน้นที่แกมาตั้งจำยกยอตอนน้ำนองตอนนี้น้ำแห้งลงไปแล้วครับ สวนหน้าฝนครับ ลุงเริญก็ไม่ค่อยได้มาตัดหญ้า ค่อยทีเดียวเลยครับ หมดหน้าฝน ยังไม่ได้ลงไม้ยืนต้นก็ใช้รถไถได้ครับ รอเก็บผลผลิตฟักทองก่อนอ่ะป้านึก สวัสดีหน่อย
สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านึกมาขุดจี้กุงบ่ฮู้จะได้ก็เจ้า
เอามีแรงไหมน่ะ ยุงก็เยอะ ยุงเยอะมากครับในสวน เดี๋ยวจะขุดขี้กุ่งพอไปตำน้ำพริกแล้วก็จะขุดเอาไส้เดือนไปใส่เบ็ดครับ วันนี้คอยติดตามนะครับ จะได้ปลามาไหม
จับจี้กุงออกมา
เอาได้แล้วเหรอ
นี่
ไหนไหนไหนให้ผู้ชมดู
ตัวใหญ่ก็
ออกปีกแล้วกำลังมันเลยนี่อ้าวเก็บ
ได้สักไส้เดือน ไปจอมเบ็ด
ขุนขี้กงขุดขี้โปม
เอาแถวไส้เดือน
ได้ไส้เดือนน้ำครับ สองอย่างได้ไส้เดือนได้ขี้กุง
นี่ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่ห้าที่หก
ตัวที่หกโอ้
โอ้ยุงก็เยอะ
จอบ
ที่ใส่ไส้เดือน
โอ้ดินละดินละอะไร
ไส้เดือน
โอ้เอาเจอแล้วโอ้โอ้ได้อีกแล้วตัวที่เจ็ด
ตัวใหญ่มากครับ ยุงเยอะ
นี่นะเจ้าขวยจิกุง
ขวยขี้กงต้องหารูก่อน หารูให้เจอ
แซะ
ได้ไส้เดือนด้วยมา
แซะแซะแซะ
แซะแซะขุดไส้เดือนด้วยครับ ขุดจี้กงด้วยไส้เดือนด้วย
แซะไปไกลๆจะเห็นหูก่อน
เจอแล้วครับ
เจอรูแล้ว
มันจะมีรูหลอกนะ
หูจะมีใบไม้นะเจ้า
ใบไม้
จี้กง
จี้กงเอาเข้าไปกิน กินใบไม้
โอ้
ตัวใหญ่
หากว่าจะเจอนะเจ้า
กำลังมัน
ลุงเริญขุดจี้กงบะจ้าง
จี้กงจี้กง จบเลย
ไหนอะ
โอ้ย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 
เจอแล้วโอ้โหตัวใหญ่
จี้โปมจี้โปมเนี่ยตัวอ้วนเลยครับท่าคนขุด
ถ่ายคนขุดจี้โกงเลยเจ้าจะตึกบัดตึก เจอยัง ยุงกันนัก
โอ้ยอะไร ตอบ
แต่ละสุมาเจ้าสั่นแน่ๆเลย ปัดยุง
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วกะ
ได้กระสอบ
โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เป่ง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  ยังไม่ลึกครับ
โอ
มาอยู่สวนลุงเริญหมด้
้ได้แล ว
เพราะลุงเริญไม่ใช้สารเคมี
บ่ได้สองตัว
หญ้าเยอะขี้กุ่งก็เยอะครับ เพราะเราไม่ได้พ่นยา โอ้
เอาเป็นยังไง
นี่เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะขุดขี้กุ่ง
<laughs>
ได้พอตำน้ำพริกยัง
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
ตำได้แล้วโอเค
ลุงเริญจะขุดไส้เดือนแล้วทีนี้
จ้า
อ้าวคอยติดตามว่า จะได้ปลา แต่ขี้กุ่ง
หรือจะตำน้ำพริกจี้โกง
น้ำพริกขี้กุ่งนี้พอแล้วได้แล้วแน่นอน
เจ้าเดี๋ยวจะเก็บพริกไป
อ๋อ
พริกสวนนี้
เก็บพริกที่สวนโอเคครับ
จ้ะ
เอา พอได้ขี้กุ่งพอตำน้ำพริกแล้วครับป้านึกเก็บพริก
นึกเก็บพริก
เก็บพริกกลางสวนหญ้า <laughs> มองไม่เห็นต้นฟักทองป้านึกเลยนะ
มันยังเพี้ยวบ่ได้นะเจ้า
อ๋อ
มันเป็นเครือฟักทองไปหมดเลยมันเป็นลูกอยู่
อ๋อ นี่พริกพันธุ์อะไรนี่
โอ้โหพริกแดงยาว
แดยาวนี่เหรอ มะละกอมีพริกมีเอา เก็บ ไปตำน้ำพริกขี้กุง อยู่บ้านสวนครับ
นี่กำลังงามนี่เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนโอ้โห
กำลังงาม หัก เอาไปเลย นี่สวนป้านึกครับ สวนป้านึก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าครับ เพราะว่าไม่ได้พ่นหญ้า พ่นยานะครับ เราอยู่กับธรรมชาติเนี่ย เดี๋ยวออกแล้งก็ค่อยไถทีเดียวเลย เดี๋ยวก็ลุงเริญก็จะขุดไส้เดือนไปใส่เบ็ด ได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย
ประมาณ 15-16 ตั๋วเจ้า
อ๋อ พอตำน้ำพริกแล้ว โอเค สรุปยอด
ตำน้ำพริกหวานแล้วเจ้า
โอเค สวัสดีตอนเช้าอีกรอบครับ
สวัสดีเจ้า ตอนเจ๊าเจ้า
เมื่อวานไปขุดขี้กุ่งมาแล้วครับ เช้านี้ก็จะ ป้านึกจะตำน้ำพริก
จะเอามาตำน้ำพริก
น้ำพริกอย่างเดียวก็คงจะไม่เหมาะ ก็เลยจะ
ย่างคอหมู
ย่างคอหมู กินกับน้ำพริกขี้กุ่ง ผักสวนครัวป้านึกเหมือนเดิมครับ ผักเต็มถาดเหมือนเดิม คอยติดตามครับ
อันดับแรก หมักหมูก่อนเจ้า ใส่ซอสธรรมดาเนี่ยเจ้า ผงนัวสักหน้อยเจ้า
เห็ดหวาน ส้ม เห็ด
พริกไทยเจ้า
หนาไปเปล่าป้านึก
บ่หนา
สันคอนี่ สุดยอด พอดี พอดีครับ นี่
ย่างหมูเสร็จแล้ว แม่นึกจะเอาจี้กุ่งมาคั่วเจ้า เอาน้ำใส่หน้อยหื้อจี้กุ่งมันสุกเจ้า จิ้งกุ่งต้มแล้วก็คั่วมันสุกแล้ว แม่นึกก็จะเอาพริกกับหอมแดงลงมาคั่วต่อเจ้า หอมแดงเจ้า พริกเจ้า วันนี้บ่มีพริกสีแดง ใผมีพริกสีแดงก็เอาใส่เจ้า สุกแล้วเจ้า คั่วพริกกับหอมแดง จะเอาไปตำกั๋นเลยเจ้า เฮาจะเอาจิ้งกุ่งลงตำก่อนเจ้า หื้อละเอียด ประมาณนี้แล้ว ใส่กระเทียมสดลงไปเจ้า แม่นึกจะใส่กระเทียมสด เอาพริกลงต่อกับหอมแดงเจ้าตี้คั่วตะกี้ ใส่ผงนัวลงไปเจ้า ผงปรุงรสสักหน่อยเจ้า น้ำอุ่นเจ้า เมื่อกี้แม่นึกลืมบอกไป ใส่ต้นหอมผักชีลงไป แล้วก็เพิ่มน้ำป๋า ความนัวแหมน้อยเจ้า เต้าอี้ก็ได้แล้วเจ้า เสร็จแล้วเจ้า โรยหน้าด้วยต้นหอมยาวกับต้นหอมผักชีเจ้า
อีกหนึ่งร้อน เริ่มน่ากิน ชิมดู เสร็จแล้วครับ เมนูจากบ้านสวนครับ อันนี้เมนูจากตลาด คอหมูย่าง นี่ น้ำพริกขี้กุง น้ำพริก
ขุดมากับมือ
ขี้โปมครับ ขุดจากสวน แล้วก็ผักนานาชนิดจากสวนป้านึก อ้าว มากินข้าวด้วยกันครับ ผักจ้ำ มา มากินข้าวนำกันครับ
มา FC กินข้าวด้วยกันเจ้า บ่ว่าใกล้ว่าไกล มาตันอยู่เจ้า
ข้าวเหนียวคือเก่าครับ ลุงเริญ ผักไทย
ยอดมาให้ เออ ลูกมาให้
กินทั้งยอด กินทั้งลูก หน้าฝน ยอดงามครับ ขมกำลังพอดีครับ
ผักจ้ำเจ้า มาเล็ดไหมลูกบอก
ลืม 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 บักลิ้นฟ้าครับ ย่างไว้แต่เมื่อวาน ลืมครับ บักลิ้นฟ้าย่างไว้แต่เมื่อวาน เหมาะกินกับน้ำพริกขี้กุงนี่ครับ เข้ากันดีขนาดครับ
บ่ขมนะเจ้าอันนี้
แซ่บครับ ยังไม่ได้แตะหมูย่างเลย
อร่อย หวานนะเจ้า เจ
ไม่ขมโดดอะ ขมพอดี น้ำพริกขี้โกมเข้ากันดีขนาดครับ กินให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวก็สิลา FC ไปก่อน แต่ก็สิกินข้าวต่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ อ้าว ป้านึกฝากช่องหน่อย
ป้านึกขอฝากช่องลุงเริญ ป้านึก family FC ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้ป้านึกด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บๆ คือเก่าครับ